เจ็บๆพอนะไม่ต้องเยอะ
เว่ยโซเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PJY Gamer นะครับผมก่อนที่เราจะเข้าไปดู Fennik กันในเกมเนี่ย เดี๋ยวผมจะขอเกริ่นอะไรเกี่ยวกับ patch ใหม่กับ Fennik สักนิดนึงนะครับผม patch ปัจจุบันนะครับ อาร์ โอ วี สี่จุดศูนย์ เนี่ยเป็น patch แห่งการเก็บ Objective นะครับไม่ว่าจะเป็นมังกรสายฟ้าล่าง สอง นาทีล่าง แปด นาทีนะครับหรือว่าจะเป็น Dark Slayer ล่าง สอง นาทีล่าง แปด นาทีล่าง สิบห้า นาที God Slayer นะครับแล้วก็มังกรเล็ก patch นี้ก็น่าสนใจนะครับได้เงินเยอะมากๆ ไม่เหมือน patch เก่านะครับที่เราแบบไม่ต้องสนใจมังกรเลยก็ได้นะครับฟาร์มอย่างเดียวก็ได้ fight อย่างเดียวก็ได้แต่ patch ปัจจุบันต้องสนใจทั้งมังกรทั้ง Dark ทั้งมังกรเล็กนะครับผมมีความสำคัญหมดทั้ง สาม ตัวเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย Fennik เนี่ยคือหนึ่งในฮีโร่ที่เก็บ Objective เหล่านี้ได้เก่งมากๆ เพราะนั้นผมฟันธงเลยว่า Fennik patch นี้มาแน่นอนนะครับผมก็ไปดูไอเทมที่ผมใช้เลยนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเริ่มต้นด้วยธนูฟาร์มนะครับรองเท้าดาบคีสลิกสติงมุรามาสะปิดท้ายด้วย The Beast นะครับอ่าวงการ The Beast เข้าแล้วออกไม่ได้นะครับผมอ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าจังหวะขึ้นบ้านอะไรเงี้ยครับเราอาจจะเปลี่ยน The Beast เป็นตายเกิดแล้วสลับเคียวอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเรายังไม่ขึ้นบ้านเราก็ใช้ The Beast ไปเรื่อยๆได้นะครับผมส่วนธนูฟาร์มอันแรกนะครับพอเราผ่านไปสักกลางเกมเนี่ยเราก็สามารถอัปเกรดเป็นธนูชิ้นใหญ่ได้นะครับผมประมาณนี้ฮะสำหรับไอเทม Fennik ต่อไปครับเป็นพลังแฝงนะถ้าเกิดว่าเป็นเกมทั่วไปนะผมจะใช้พลังแฝงเซตที่สองนะครับนั่นก็คือตายเกิดนั่นเองนะครับพลังแฝงย่อยก็จะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเกมไหนที่ผมรู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีตัว burst เร็วอย่างรุนแรงนะครับผมอาจจะเอาเซตที่หนึ่งมาเล่นนะครับนั่นก็คือพลังแฝงโล่เหลืองนั่นเองเราจะสามารถต้านทานการ burst damage ได้พอสมควรนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับพลังแฝงผมใช้อยู่สองอันนี้นะฮะต่อไปครับ rune ผมจะใช้เป็น Critical สิบหก นะครับผมแนะนำเลยนะครับ patch นี้เป็น patch แห่งเกมเร็วนะครับใครที่ใช้ Rampage อยู่นะครับอยากให้เปลี่ยนกลับมาใช้ Critical สิบหก ให้หมดเลยนะครับแทบจะทุกตัวเลยก็ว่าได้นะยกเว้นแบบว่าตัวไหนที่อัตราคีมันเยอะอยู่แล้วอย่างเช่นคาเฟนี่เป็นต้นนะครับก็อาจจะใช้ Rampage ได้อยู่แต่ถ้าตัวไหนที่แบบว่าอัตราคีไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับแนะนำให้มาใช้ rune cri สิบหก ให้หมดเลยนะครับแล้วก็จะเป็น Rage Spirit Dragon นะครับแต่ว่าเราอาจจะใส่ rune ดูดเลือดไว้สัก สาม เม็ดที่ rune สีม่วงนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมประมาณนี้สำหรับ rune นะครับโอเคครับสำหรับการบีบเบื้องต้นสำหรับฮีโร่ Fennik ก็ประมาณนี้นะครับเป็นฮีโร่ที่มีความโดดเด่นในด้าน solo objective ได้ดีมากๆนะครับเก็บ objective คนเดียวได้ไม่ต้องมีใครมาช่วยนะครับเก็บไวด้วยนะฮะบอกได้เลยว่ามาแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าพร้อมที่จะดูคลิป Fennik นี้แล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์หนึ่งครั้งแล้วไปดูพร้อมกันเลยครับผม ผมรอนี่อ่ะทุกคนผมอันนี้ผมไม่ได้อาจจะไม่ได้ปรับภาพสุดนะ ไม่ได้แบบสวยสูงสุดนะอ่าสวยธรรมดา ถ้าปรับสูงสุดน่าจะสวยกว่านี้แต่ว่าเดี๋ยวผมรอ iPad mini ก่อนทุกคน iPad mini อันใหม่อะ มีใครตามข่าว Apple ว่า iPad mini อันใหม่ ผมว่าน่าจะเกมเมอร์น่าจะไปซื้อมาเยอะนะ เฮ้ย patch นี้แม่ง tag กลางไม่ได้ ชิบหาย tag ได้แต่จนนะ tag ได้แต่ไม่ไม่ได้ตังค์ไม่ครบ ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ไหนลองสิ ลอง tag สิ เฮ้ยสามสิบบาทนะเนี่ย เฮ้ยสามสิบเพราะ mage ไม่อยู่หรือเปล่าวะ แท็กกับโลมได้หรือเปล่าเนี่ย
คิดกูได้สิบบาท
อาญาตัวทำอะไรได้ สิงเพื่อนครับ อมตะ passive อมตะ skill หนึ่ง slow เปิด map ได้ skill สองสิงเพื่อนเพิ่มโล่ให้เพื่อนได้ จะเป็น patch ที่ป่าฟาร์มรัวๆ แล้วก็มาเจอกันอีกทีก็หน้ามังกร ยึดแอลขวาไว้หน่อยวะ ฝั่งตรงข้ามเขาไปไหนกันนะ เปิดชึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิวเลน
เป็นอยู่ข้างหลัง
ต้องดักเจ็บคิวเลนมั้งเนี่ย อย่าไปแล้วอย่าไปเพิ่งไปล่างเลย เพื่อนเราไหว เฮ้ย first blood ว่ะ <coughs> ไม่นะ อย่านะ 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 สวย สวย
ที่ประกวดมันก็ทำอะไรไม่ได้
อะไรนะ skill สองเพิ่มโล่ไง แล้วก็ skill หนึ่ง เฮ้ย เอาว่า แบบนี้เราจะตี creep แรงมากเลยนะทุกคนนะ
ติให้ ติให้
อันนี้แบบใหม่ โอ้โห มัน คุณนายบิดออกว่ะ buff นี้ก็จะฟาร์มไวจัดนะ ตี creep แรง ทั้ง creep ป่า creep เลน ตีแรงหมด มังกรสองนาที เขาเรียกว่าอะไรนะ Holy Dragon เหรอ เป็น Holy Dragon ยังวะ หรือ Abyss อยู่วะ น่าจะนาทีที่แปดเป็นเป็น Holy Dragon patch ใหม่ผมแนะนำให้เอามังกรดีกว่านะ มังกรหมายถึงแบบตัวแรกอะสองนาทีอะได้มังกรคุ้มกว่าเราจะฟาร์มไวมากเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราฆ่า Dark อะเราจะได้ buff ตีป้อมซึ่งห้าทีแรกมันยังตีป้อมไม่ได้ แต่ถ้าแบบว่าทีมเราแบบเสียเปรียบเราต้องต้องเสียมังกรไปก็ต้องไปตีนะไอ้ Dark เนี่ย Dark ตัวสองนาทีเนี่ยต้องไปตีอยู่ดีนะ เพราะว่าก็ดีกว่าไม่ได้เลยเลย โอ้ย
ล้าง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 
ได้อยู่ได้อยู่
โลให้โลให้
ได้อยู่ โบ๊ะบะโบ๊ะบะคิวเลนมาไงวะ ไม่ไหววะคิวเลน ไม่อยากจะห้าวใส่คิวเลนเท่าไหร่ ไม่อยากจะห้าวใส่คิวเลนเท่าไหร่ ไม่ทัน ตี dark ขำๆปะวะ ตี dark ขำๆเดี๋ยว ฝั่งตรงข้ามไม่เอา object เลยเนี่ย patch นี้เน้น object อันนี้เราจะได้ buff อ่า Dark Slayer นะครับ patch นี้มันจะเป็นตีป้อมแรงนะ เออลองตีให้ดูว่าตีเข้าปะนะ มันจะมีเนี่ยเออเนี่ยเป็นลูกตาเขาเรียกว่าอะไรนะสีม่วงๆอ่ะเหมือนเหมือนลูกตาปีศาจออกไปนะ โบ๊ะบะโบ๊ะบะ <coughs> นิกกำลังสิงผมอยู่นะใน map มันจะเป็นแบบเหมือนเขากวางเรนเดียร์ เหมือนมีเขา
โดน
โดนสวมเขาว่ะ
สองครับ
จังหวะนี้ว่ะ
ใช่ครับ
Fennik โดนสวมเขา มันไม่ยอมเล่นล่างเรานะผมรอซ้อนล่างเลย น่าจะมี mage หลบอยู่ตรงนี้อีกหนึ่ง หลบก่อนหลบก่อนโอ้โหกิ้งเลยเหรอ โหดเกินกิ้งเลยวะฝั่งนู้น มังกรตัวที่สองจะเกิดสิบสามวิ เฮ้ย เสร็จพี่สิจะน้องงี้อืมเสร็จโจรครับ ทำกลางก่อนค่อยมาเอามังกรเดี๋ยว มาช้าแต่มานะสวัสดีครับ เฮ้ยแอบลอยปล่อยแอบลอยมังกรได้ปะวะ โอ้คิวเลนมาไม่ดีไม่ดีไม่ดีรอเล่นคิวเลนเดี๋ยว นั่นไง
ให้
ไงมี
สี่ให้
skill หนึ่งว่ายัดมันยัดใส่มันหน่อย อึดไอเชี่ยได้ปะเออ
หนึ่งนิดนึง
เออ อือหือได้แค่นี้ว่ะ
เดียว
ไม่เป็นไรเสียมังกรมั้ยน่ะทีมเรา อ๋อเหมือนเขาแบบ โอ้ยเสียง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 แต่ต้องดูหน่อย โอเค น่าจะอ๋ออ๋อ เฮียมันแรงจังวะ
เป็นกระเด็นกระเด้งขึ้น
เอาเรื่องจังวะเฮ้ยเอ้ยเออไม่อย่าพึ่งอย่า
ให้รอ skill สองให้
อย่าพึ่งอืมนี่เราได้โล่จากอาญานะ ช็อตเมื่อกี้ อันนี้นี่ก็กำลังแบบว่า กินกินกินข้าวไปเล่นไปได้นะ แบบเล่นมือเดียวก็ชนะอะไรเงี้ย <laughs> เล่นมือเดียวไอ้กด skill อย่างเดียว
คอยกดแต่ skill อย่างเดียวไม่กดอย่างอื่นแล้ว
เออ
ตีให้
แม่งเดี๋ยวต้องมีคนทำคอนเทนต์เอาตีนเล่นอาญาก็ชนะ <laughs> เอาตีนกด skill อะ
ยาวไป
เฮียฮาเลย
เล่น
ปั่นจัดเลยอะ นี่วะ เฮ้ยโหมันรู้
อืม
มันรู้แล้วเอลซ้ายเอลซ้ายเอลซ้ายโอ้ยแม่งโคตรน่าเล่น แม่งโคตรน่าเล่นจัด เฮ้ยมีล้างมา
มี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 ไฟให้มีไฟให้
โอเคมี Purify ด้วย
มีไฟเลย
มีทั้งเปิด map มีทั้ง Purify เอามาดิ โอ้มันเห็นกูอะ
แมปไปแมป
เฮ้ยเปิด map เรียบร้อยดิอย่างงี้เรียบร้อยดิอย่างงี้เรียบร้อยเลย ป้อมบนวาชิบหายละ โอ้ไอซีฟ นี่แม่ง
ติดเลย
โอ้โหราชรถ นี่ก็ ตำแหน่งมังกรเล็กจะใหญ่เอ้ยกูไม่ได้เอากูไม่ได้กูต้องยืนเอาเลือดด้วย เวลาฆ่าได้มันจะได้เลือดนะทุกคนแต่เมื่อกี้ผมโง่ไปหน่อย นี่ต้องยืนเอาเลือดก่อนนะค่อยออก
มังกรเกิดแล้ว
นาทีแปดว่ะ เอาอะไรก่อนดีวะดักตบไอ้ฮาเตะก่อน
มันเปิดดาร์กเลย
ทีมเราอยากได้ dark อย่างนั้นเหรอ
ดูให้ดูให้ โลให้โลให้
อืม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  ได้ dark ตัวนี้มาปล่อยได้โอ้โอ โอ้โอ จริงๆเราไปฝืนตีมังกรตัวนี้ก็ได้นะแต่น่าจะต้องใช้เพื่อนเยอะ ปล่อยมังกรไวเกินไปหรือเปล่าในทีมเราเนี่ย ไหนลองตีดูดิอันนี้เราจะติด buff ไอ้นี่นะทุกคนตีมังกรเบาห้าสิบเปอร์เฮ้ยแต่ตีเข้าอยู่เนี่ย โซโล่อะน่าจะลำบาก แต่ถ้าเพื่อนอยู่ผมว่าได้ โอ้ยแม่งเอ้ยเจ็บปะเนี่ย ได้โยได้โยได้โย double buff มาเรียบร้อยโอ้โหแม่งโคตร god เลยว่ะวันนี้ แล้วเราก็จะฟาร์มไวมาก เฮ้ย creep ตรงกลางต้องตีแล้วล่ะป้อมเนี้ย ต้องโดนผมแล้วล่ะป้อมเนี้ย เรียบร้อยมาเด้คิวเลนมาเปล่า คิวเลนมาหรือเปล่า เอ้า แม่งเอ้ยเสียจังหวะ อุ้ยอุ้ยเขาเคลียร์ creep ไวมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้มันจะโหมากดป้อมมาหยุดหยุดป้อม
อันตีอันตี
ถอยเลยครับจังหวะนี้ครับสวยสวย ulti สวย อาญาเวลาเกาะเกาะเพื่อนแล้ว ulti คนที่ถูกเกาะจะวิ่งไวนะครับใช้หนีก็ได้ใช้ไล่ฆ่าก็ดี จริงๆวันนี้กูไม่ต้องเล่นอาญาก็ได้นะมึงก็เล่นอยู่แล้ว
แล้วก็ให้
<laughs> ไอ้เหี้ย เออเนี่ยคนก็รีวิว ถือว่ารีวิวแบบ two in one นะ Fennik ก็โหดนะ Fennik patch นี้ก็โหดนะครับแล้วก็อาญา patch นี้ก็โหด โหดหรือเปล่านะขึ้นอยู่กับ combo นะว่าเราจะเอาไปเล่นกับ เล่น combo แบบไหนนะว่าถ้าจัด combo ดีๆก็ อาญาก็น่ากลัวนะ ผมว่าตัวมันต้องเล่นห้าว่ะอาญา ต้อง เพราะว่า มันแบบ คอมตัวมันต้องแบบ combo กันแบบพอดีลงล็อกเลยอาจจะต้อง Dark อาจจะต้องแบบแท้งหนาๆหน่อยเพราะว่าแบบ roam เป็นตัวบางไปแล้วไงต้องมีแบบคนคนมาแท้งให้อีกตัวหนึ่งแล้วซิกมันกิ้งอะไรของมันวะนะ <laughs> กิ้งอะไรของมันวะ <laughs> ตายเลยกิ้งอย่างเงี้ยตาย นี่เดี๋ยวเราจะทำไอ้นี่กันดีกว่าทุกคน ทำ Dark Slayer สองตัว ปล่อยมังกรสองตัวดีกว่า นี่ก็หมั่นไส้นะตรงนี้
อันติให้นะมันจะวิ่ง
ค่อนข้างจะหมั่นไส้นะครับตรงนี้อื้อ
ตีอันตีอันตี โอ้โหมันฟีกมันฟีก
flicker อืม flicker เลย หมั่นไส้วะหมั่นไส้วะอืม เออหือตายไปเลย หมั่นไส้วะหมั่นไส้วะหนึ่งสองสามสี่โห เฮ้ยคิวเลนมาปะเนี่ย คิวเลนจะมา
ได้แทง
คิวเลนสวย โอเคตอนนี้นาทีที่สิบสองนะครับยังตี Dark ไม่ได้นะ ตี Dark ไม่ได้ จริงๆตีมังกรก่อนก็ได้เนี่ย ตีมังกรก่อนแล้วค่อยไปตี Dark น่าจะสิบสามนาทีพอดี มังกรสองตัวกับกับ buff สามอัน ตีเปล่าเพื่อน ตีนะ โห ตายอย่างไวอะ ไวแบบไวมากจริงอะ โอเคใกล้นาทีสิบสามแล้วทุกคน ต้องโซน Dark ว่ะนี่ต้องทำให้มันเจ็บๆหน่อยว่ะเพื่อความชัวร์ เจ็บๆพอนะไม่ต้องเยอะ เหี้ยตายเลยสัส <laughs> เจ็บๆพอ
ตายเลย แรงจัดตีได้เลยตีได้เลยนะโอเค
ตีได้เลยตีได้เลย
ตีสามนาทีแล้ว
ว่าอาจจะตีช้านิดนึงว่าเราติด เราติด buff ไอ้นี่อยู่ buff ตี เนี่ยตี Abyssal เบาลง ได้แล้ว ทีนี้เราก็จะรอนะครับ ทีนี้เราก็จะรอนะห้ามรีบปล่อยมังกรนะตอนนี้ แพทใหม่ต้องเล่นแบบนี้เท่านั้นแล้วนะครับ เออถ้าทีมเรานำอ่ะถ้าเราเราอยากแบบชนะชัวร์ๆเราต้องเก็บไว้นะอย่าเพิ่งปล่อยรออีกแป๊บหนึ่งนี่ก็ฟาร์มไปก่อนดันเลนไปฮะ ฝากเออล่อดันเลนได้ไหม อุชัยนะอุชัยในตำนานนะดันเลนให้หน่อย เอาป้อมไหนดี ปล่อยบนดีกว่าปะวะ บนหรือล่างดีวะโอเคปล่อย เดี๋ยวรวมรวม dark หน่อยครับ คนดูนะถ้าเกิดว่า เปิดเพจนะผมเปิดไมค์ในเกมไม่ได้นะมัน bug นะคนดูจะไม่ได้ยินนะ ดูต้องดูในเพจเอา เหมือนเดิมอ่ะเอาเจ็บเอาเจ็บก่อนเอาเจ็บก่อนตอดเอาเจ็บก่อน ตอดเอาเจ็บ ตายอีกแล้วอ่ะตอดเอาเจ็บกูอ่ะตายอีกแล้วอ่ะพอแล้ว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  พอแล้วเก็บเลือดไว้ พอแล้วนั่นไงว่าแล้ว นั่นไงตาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรตั้งรับได้อยู่มั้ง <coughs> แต่เราจะเสีย Dark Slayer ล่างอะดิแบบเนี้ยเนี่ย
มันไม่มีคนไปคุ้มกัน
<laughs> เสีย Dark เลย Dark ล่าง Dark ล่างเลยอุชัยอุชัยอุชัยดำพิษอีกแล้วนะอุชัย ชัยไม่ตามตามแผนเลยอะ ไม่เป็นไรได้ก๊อตแทน <coughs> ป๊าบเขาให้ <coughs> เนี่ยถ้าผิดแผนก็จะแบบว่ามังกรสองตัวจะไม่มานะทุกคนจะมาแค่ตัวเดียว จะมีมังกรโผล่ตรงกลาง เวฟถัดไปสามสองหนึ่งฟรึม อ้าวไหนวะ อ้าว
เดี๋ยวมันไปไหนอ่ะ
ทำไมคลิปกูไม่เกิดอ่ะ
เว็บหาย
<laughs> เดี๋ยวอ๋อ
เว็บ
อ๋อเฮ้ยทำไมมันไม่เกิดตรงเป๊ะที่สามสิบวะมันทำไมมัน
หาย
เบ้เบ้วะ
เชี่ยมันเปลี่ยนเปล่าสิบห้านาทีเปลี่ยนเหรอ
เอออะไรวะทำไมมันเบ้เบ้วะ อ้าวอ้าวอ้าว
ล้างล้าง qualify qualify
อ้าว อ้าวช็อตนี้ช็อตนี้ มีแววจะพลิกนะเนี่ยมีแววจะพลิกนะเนี่ย นี่กูชัยกูยังไม่เกิดหรือมันไปตายอีกรอบวะ ฮะกูถามก่อน
ว่า แต่
กูถามก่อนว่ามันยังไม่เกิดหรือมันมันไปตายอีกรอบหนึ่ง กูชัยกูเนี่ย จบเจ้าไม่เล้าหรือจริงๆ โอเคน่าจะต้องปล่อยปล่อยไปละ God Slayer ตัวนี้ ไม่ได้เล่น กลับมาสู่วังวน <coughs> กลับมาสู่วังวนคนเหงาเหมือนเดิม เอาโล่ออก
ที่ขวาจะเข้า แต่คอนคอนดันไฟนะ
หนึ่งวี เอส สามว่ะ
โชว์เข้าไป
จึบจับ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 
qualify ไม่มี เพื่อนดันบนคนหนึ่งดิ
God Slayer ตัวต่อไปสิบแปดนาที น่าจะสิบเก้าได้มั้ง รอตีรอตีมันจะอมใส่กูแล้วจะอมใส่กูแล้ว อมใส่กูเหรอ รู้กูรู้กูรู้
บวก
<laughs> กูรู้นะเอาตายเนี่ย
เรียบร้อย
เออ เรียบร้อย คนดูว่าผมจะแพ้ว่าเกมนี้มันมีทรง มีทรงละว่านะเกมนี้น่าจะมีทรงแพ้อยู่นะ ผมออกอันนี้ก่อนดีกว่าตายเกิดรอไว้ก่อนเลย ได้ใช้แน่นอน <coughs> ตัวล่อนะทาร่า หายแล้วนี้
ติดให้
คิวเลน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 
โลให้โลให้
หืม ไม่ตายขาดไปนิดหนึ่งคิวเลน คิวเลนสับอยู่ชัวร์แบบชัวร์ปับปับ โบะ โบะไหมโบะไม่เห็นถึง God Slayer หรอวะ
ติดให้ติดให้
สวยเชี่ยอย่างนี้ภาพอย่างนี้มันภาพอย่างนี้มัน
ล้าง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 
ภาพอย่างนี้มันภาพอย่างนี้มันเออ
เพื่อน โลให้
ภาพอย่างนี้มัน ไม่ไม่ไม่นี่ไม่เมดไอเมดมันนะห้ามตีกู อ่า เดอะบีทเดอะบีทต้องซบเดอะบีทละต้องซบเดอะบีทละ
กลางได้ยิงกลางได้ โทรไปนี่คาบอก
อ่ะข้าบอกใคร
ลาก
สวย ปล่อยให้มันตีดิตีแรงวะจึก ควรทีนึง ควรอีกทีนึง ตีแต่ป้อมหรือเปล่าโอ้โหโอ้โหคีบตายหมดชิเค เคก็อดสเลเยอร์เอาดิ ตาบจะปล่อยให้ก็อดสเลเยอร์ตีคนเดียวไหวปะวะ
คือป้อมนะ เอ๊ะ
เชียคือแบบเลือดกี่แสนกี่ล้านวะเนี่ยก็อดสเลเยอร์กู เดียวแม่งเข้าไปหนึ่งสี่ <coughs> ผมบอกเลยนะตัวเอา Objective เก่งๆอ่ะแพทเนี้ยมานะครับระวังไว้ด้วยนะพวกเอเลนดอร์เฟนิกอะไรพวกเนี้ย มูลาด ต้องระวังไว้นะครับตัวพวกนี้ มาดูแบบสดๆ คอมเมนต์แบบสดๆ ได้ที่ช่อง PJY Gamer ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ